สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันวันนี้นะครับเช้าวัน ที่ 2 กรกฎาคม 2567 นะครับก็เริ่มเข้าสู่วันที่ 2 ของเดือนกรกฎาคม เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศ 18 ชั่วโมงข้างหน้าวันนี้นะครับตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง 24 นาฬิกานะครับของวันนี้นะครับพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้างนะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับจะเห็นช่วงเช้านะครับ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนก็คือแถวฝั่งนี้นะครับแม่ฮ่องสอน กาญจนบุรีนะครับแล้วก็แถว ราชบุรีนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์บางส่วนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลนะครับจะเห็นสีการกระจายตัวของฝนนะครับในช่วงเช้านะครับเช้าตรู่วันนี้ 6 นาฬิกานะครับ การกระจายตัวยังคงน้อยอยู่นะครับในส่วนของกลุ่มฝนในโซนทางด้าน ภาค อีสานยังน้อยนะครับเดี๋ยวไปดู 8 นาฬิกานะครับพอช่วง 8 นาฬิกาก็ยังคงเป็นจุดฝั่งนี้นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนก็คือ แถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่บางส่วนแม่ฮ่องสอนแล้วก็ จังหวัดตาก จังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสเกิดฝนปลายแถวนครสวรรค์นะครับพระนครศรีอยุธยาบางส่วนนะครับ แล้วก็ฝั่งแถวอุตรดิตถ์นะครับจังหวัดเลยบางจุดก็อาจจะมีฝนได้แต่ลักษณะสีไม่เข้มนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ใช่กลุ่มฝนที่หนักเท่าไหร่นะครับ นี่คือในช่วง 8 นาฬิกานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอไปดูช่วงประมาณ 10 นาฬิกานะครับ 10 นาฬิกากลุ่มที่มีกลุ่มฝนก็คือแถวฝั่งนี้นะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดตาก แล้วก็กาญจนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ แถวเพชรบูรณ์นะครับแถวน่านบางส่วนมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนได้ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ ช่วงประมาณ 10 นาฬิกานะครับยังไม่เยอะในช่วงเช้านะครับ พอ 12 นาฬิกาก็จะเริ่มมีกลุ่มฝนเคลื่อนตัวเข้ามาฝั่งตะวันตกนี้นะครับ แถวฝั่งแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับเชียงรายบางส่วน แล้วก็จังหวัดตากนะครับจังหวัดตาก จังหวัด แม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดตากแล้วก็พิษณุโลกบางส่วน กาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ฝั่งตะวันออกก็เริ่มจะมีฝนเข้ามาจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ หล่มสักแถวเพชรบูรณ์นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ในช่วงประมาณ 12 นาฬิกานะครับ 12 นาฬิกาแล้วก็หลังจากนั้นพอช่วง 13 14 นาฬิกานะครับไปดู 14 นาฬิกา ช่วงประมาณ 14 นาฬิกานะครับ ก็เริ่มมีการกระจายตัวของฝนมากขึ้นนะครับฝั่งนี้ จังหวัดเชียงใหม่นะครับจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายนะครับเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากนะครับ กาญจนบุรีราชบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็สุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น นครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับเริ่มจะมีฝนฝั่งนี้จันทบุรีตราดนะครับมีโอกาสที่จะ มีฝนนะครับชุมแพแถวขอนแก่นนะครับขอนแก่นเพชรบูรณ์ แล้วก็พิษณุโลกบางส่วนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลนะครับแล้วก็จังหวัดน่านจังหวัดเชียงรายบางส่วนนะครับ มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับจันทบุรีตราดมีสีเข้มนะครับแล้วก็ ทางด้านภาคใต้นะครับเป็น ประจวบคีรีขันธ์นะครับเพชรบุรี แล้วก็สุราษฎร์ธานีนะครับระนองนะครับมีโอกาส เกิดฝนนะครับดูจากในส่วนของ โมเดลนะครับในช่วง ประมาณ 14 นาฬิกานะครับไปดูช่วง 16 นาฬิกาพอเริ่มหัวค่ำก็การกระจายตัวฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเห็นในโซนทางด้านไล่มาตั้งแต่ทางด้านโซนภาคเหนือนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงรายพะเยาน่านนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแล้วก็ จังหวัด ตากนะครับ ตากรวมทั้ง กาญจนบุรีบางส่วนนะครับกาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรีมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ นี่คือในโซนทางด้านภาคเหนือ อุตรดิตถ์นะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์แล้วก็แถวขอนแก่นนะครับขอนแก่นหนองบัวลำพูอุดรธานีกาฬสินธุ์บางส่วนนะครับรวมทั้งชัยภูมินครราชสีมานะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์มีโอกาสเกิดฝนนะครับแล้วก็มาตรงนี้สีเข้มก็คือภาคกลางครับตั้งแต่สระบุรี อุทัยธานีนะครับลพบุรี สระบุรีลพบุรีเพชรบูรณ์บางส่วนนะครับ แล้วก็พระนครศรีอยุธยา นครนายกปราจีนบุรีนะครับสระแก้ว ฉะเชิงเทรานะครับกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี นครปฐมนะครับนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีแล้วก็ ไล่มาถึงทางด้านภาคใต้เพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรนะครับชุมพร สุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชบางส่วนรวมทั้งระนองนะครับพังงามีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ สีออกเข้มก็คือการกระจายตัวของฝนน่าจะเยอะพอสมควร แล้วก็แถวระยองแล้วก็จันทบุรีตราดนะครับมีโอกาสจะเกิดฝนได้ในช่วง ตรงนี้โมเดลประมาณ 16 นาฬิกานะครับ 16 นาฬิกาช่วงหัวค่ำนะครับ ไปดูช่วง 18 นาฬิกาบ้างนะครับหัวค่ำเข้ามาอีกนะครับ 18 นาฬิกา ก็จะมีในโซนฝั่งนี้นะครับ 18 นาฬิกาแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับเชียงราย ลำพูนลำปางน่านนะครับแล้วก็อุตรดิตถ์ พิษณุโลกนะครับ พิษณุโลกนครสวรรค์จังหวัดตากนะครับกาญจนบุรี แล้วก็สุพรรณบุรีนะครับนครสวรรค์เพชรบูรณ์ แล้วก็ไล่มาลพบุรีสระบุรีนะครับอ่างทองสิงห์บุรีอุทัยธานีพระนครศรีอยุธยานะครับ นนทบุรีปทุมธานีกรุงเทพสมุทรปราการนะครับ ฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรี แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นนครปฐมราชบุรีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ไล่มาถึงในโซนภาคใต้ด้วยเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ ชุมพรนะครับสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นนครราชสีมาชัยภูมิขอนแก่นนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ มีโอกาสเกิดฝนนะครับแล้วก็หนองบัวลำพูอุดรธานี หนองบัวลำพูอุดรธานีเลยนะครับเพชรบูรณ์ชุมแพขอนแก่นนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับมหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับ โซนนี้นี่คือโมเดลในช่วงประมาณ 18 นาฬิกาหัวค่ำนะครับแล้วก็นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับมีโอกาสเกิดในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ตรงนี้7 นาฬิกานะครับ พอช่วงประมาณ 20 นาฬิกาก็จะเป็น อีสานตอนบนนะครับฝนจะเริ่มมาในช่วงรอบดึกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเลยจังหวัดอุดรธานีนะครับหนองคายบึงกาฬสกลนครนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักแล้วก็ มุกดาหารร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์อำนาจเจริญยโสธรนะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกำแพงเพชรนะครับพิจิตร กำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์นะครับ อุทัยธานี เพชรบูรณ์นะครับ ลพบุรีสระบุรี พระนครศรีอยุธยาปากช่องนะครับ กรุงเทพมหานครปากช่องในโคราชนะครับกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วนะครับฉะเชิงเทรา สมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการแล้วก็นครปฐมราชบุรีนะครับสีเข้มเลยโซนภาคกลางมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในช่วง หัวค่ำนะครับส่วนภาคเหนือก็ยังคงเป็น แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะครับแล้วก็น่านบางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับ นี่คือโมเดลช่วงประมาณ 20 นาฬิกาภาคใต้นครศรีธรรมราชนะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักได้ พอไปดูช่วงดึกขึ้นมาอีกนะครับประมาณ 22 นาฬิกานะครับ 22 นาฬิกาก็จะเป็นพิษณุโลกนะครับ กำแพงเพชรพิษณุโลกนครสวรรค์นะครับเพชรบูรณ์ พิจิตร ลพบุรีสระบุรีนะครับ อุทัยธานี พระนครศรีอยุธยาปราจีนบุรีสระแก้ว ปทุมธานีนนทบุรีฉะเชิงเทรา สมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพนะครับ แล้วก็นครปฐมราชบุรีบางส่วนนะครับรวมทั้งชัยนาทอ่างทองนะครับบางส่วนมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับถ้าดูจากตรงนี้ในช่วงดึกๆนะครับภาคกลาง วันนี้มีลุ้นฝนนะครับ แล้วก็ทางด้านอีสานนะครับจังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูบางส่วน อุดรธานีบางส่วนนะครับหนองคายบึงกาฬสกลนครแล้วก็นครพนมนะครับมีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกหนักได้เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนบางส่วนแล้วก็ เชียงรายพะเยาน่านนะครับลำพูนลำปางบางส่วน มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไปดูเที่ยงคืนนะครับ พอเที่ยงคืนก็จะเป็น จังหวัดเชียงรายนะครับ เชียงราย พะเยาน่านนะครับแล้วก็จังหวัดแพร่จังหวัดอุตรดิตถ์ ลำพูนลำปางบางส่วนนะครับแล้วก็พาดมาถึงฝั่งอีสานนะครับ จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานี หนองคายนะครับบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพิจิตรนะครับพิจิตรเพชรบูรณ์ พิจิตรเพชรบูรณ์ลพบุรีนะครับ สระบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับอ่างทองสิงห์บุรีปราจีนบุรี แล้วก็นนทบุรีปทุมธานีนะครับ ฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับ ระยองบางส่วนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักพรุ่งนี้วันนี้นะครับลักษณะการกระจายตัวของฝนก็คือจะช่วงบ่ายถึงค่ำถึงดึกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ